ยินดีด้วยค่ะ ครบรอบ 9 ปีแล้วนะคะ Dermaster เป็นเลขที่สวยมากๆค่ะ ก็ขอให้มีปีต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอให้ขยายสาขาไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ คุณหมอพี่พนักงานทุกคนน่ารักมากๆค่ะ ดีใจค่ะที่ได้อยู่กับ Dermaster แบบนี้มาโหแต่จริงๆปางอยู่มาไม่ถึง 9 ปีนะคะ แต่ก็น่ารักกับปางเสมอค่ะ
Happy Birthday นะครับ Dermaster ก็เข้าสู่ปีที่ 9 แล้วนะครับ ดีใจมาก ๆ นะครับที่ได้เป็นลูกค้าที่นี่ แล้วก็อยากจะอวยพรให้ Dermaster นะครับ อยู่คู่กับความสวยงามของคนไทยตลอดไปนาน ๆ เลยนะครับ ดีจริง ๆ ครับผม
Happy 9 Anniversary The Master นะคะ
มีความสุขมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าต้องผ่านอะไรยากกันในช่วงปีนี้ที่ผ่านไปอ่ะสู้เดี๋ยวปีที่ 10อ่ะง่ายกว่านี้ รวยกว่านี้อีกเยอะเลย
ก็ขอแสดงความยินดีกับ Dermaster ด้วยนะคะ เข้าปีที่ 9 แล้วนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่เติบโตแข็งแรงเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูแลเจี๊ยบและคุณบอยมาตลอดนะคะ ตั้งแต่ก่อนแต่งงานจนแต่งงานจนถึงทุกวันนี้เนาะก็ยังดูแลอย่างดีค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ดูแลไม่ใช่แค่พวกเราเนาะยังมีพี่ๆน้องๆอีกหลายคน แล้วก็ยังมีคนไทยเยอะแยะเลยนะครับ ที่ได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ความสวยความงามกลับไปบ้านด้วยนะครับ จาก Dermaster ขอบคุณจริง ๆ ครับ
ครบรอบ 9 ปีนะครับผม Dermaster นะครับ สุดยอดมาก ๆ เลยนะครับผมขออวยพรให้กับ Dermaster นะครับ อยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นที่เดียวที่เวฟไว้ใจแล้วก็เวฟก็จะมาที่นี่ตลอดเลยนะครับ ไม่คิดจะไปที่อื่นเลยนะครับ อันนี้พูดจริง ๆ นะครับ ไม่ได้ไปทำหน้าที่ไหนมา เพราะว่าที่นี่ที่เดียวเอาอยู่เลย แล้วก็เขาใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับผมแล้วก็มืออาชีพมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมไว้วางใจมากๆเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีจากใจจริงนะครับผมขอให้อยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ Happy Anniversary นะครับ สวัสดีครับ